หลังจาก Primarch ฮอรัสลูเปอร์คอได้ถูกแต่งตั้งให้กลายเป็น War Master แห่งจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ไปแล้วเรียบร้อย ต่อมาปีที่หนึ่งในศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด ณ ดาวแห่งหนึ่ง ฉากแรกเปิดด้วยทหาร Imperial Army กลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งหนีการไล่ล่าจากเผ่าเอลดาปริศนาที่ใช้สัตว์ขี่ในการต่อสู้ ใช่แล้วครับดาวดวงนี้เป็น Maiden World ที่ถูกพิทักษ์โดยเผ่าเอลฟ์เกษตร Simulator Exodite ทหารคนหนึ่งส่งอุปกรณ์บอกพิกัดให้คนที่วิ่งอยู่หน้าสุด ก่อนจะถูกหอกของเอลฟ์เกษตรแทงคอจนตายห่าน ทหารที่รับอุปกรณ์มาก็วิ่งเข้าป่า แต่วิ่งไปไม่ไกลเขาก็สะดุดล้ม สถานการณ์ตอนนี้ใครเห็นก็ว่าไอ Imp Army คนนี้แม่งคงไม่รอดแน่นอน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อ Space Marine จาก Salamander Space Marine Legion จำนวนหนึ่งได้ตามพิกัดของเครื่องส่งสัญญาณมาจนถึงที่ดาวดวงนี้ พวก Salamander Space Marine ชักอาวุธพร้อมรบ และตะโกนปลุกใจ จงกู่ร้องเพื่ออิสรภาพของมวลมนุษยชาติและศักดิ์ศรีของเทอร่า Space Marine ทั้งหมดสงบนิ่งก่อนจะพูดพร้อมกันว่าเพื่อ Vulkan ก่อนจะวิ่งใส่ฝูงเอลฟ์เกษตร Simulator Exodite ที่ขี่ไดโนเสาร์วิ่งเข้ามา ซึ่งผู้นำ Salamander Space Marine ทีมนี้มี สอง คนครับ คือ หนึ่ง กัปตันของ company ที่ สิบสี่ ชื่อว่าเฮคาทันและกัปตันของ company ที่ ห้า ที่ชื่อว่ากาเวียส หัวหน้าเฮคาทันสั่ง Salamander Space Marine จำนวนหนึ่งวิ่งออกไปทางซ้าย เพื่อใช้เครื่องสแกน เมื่อเครื่องสแกนสามารถจับตำแหน่งของศัตรูได้ หัวหน้าเฮคาทันก็สั่งระดมยิง พวกเอลด้าที่โดนกระสุน bolter สาดใส่ถึงกับกระโดดลงจากไดโนเสาร์เข้าไปหลบหลังต้นไม้ แต่ด้วยอานุภาพของปืน bolter ต้นไม้ใหญ่แค่ไหนแม่งก็โค่นครับ ทันทีที่ต้นไม้หักเอลด้าก็ตายห่านล้มทั้งยืนทันที สาม ตัว เมื่อพวกเอลฟ์เกษตรเห็นว่าตัวเองไม่สามารถสู้ได้ก็พากันถอยทัพ Salamander Space Marine Legion ก็ตามไป และในที่สุดทีมของหัวหน้าเฮคาทันกับหัวหน้ากาเวียสก็ได้เจอกับกองทัพของพวกเอลฟ์เกษตร แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร เอลฟ์เกษตรแม่งก็จู่โจมแบบสายฟ้าแลบ Salamander Space Marine ถูกล้อม แถมพวกเอลด้าก็ยังจับชาวบ้านมนุษย์เป็นตัวประกันอีกต่างหาก หัวหน้าเฮคาทันและหัวหน้ากราเวียสสั่งให้ใช้ปืนใหญ่โพมิเทียม โพมิเทียมนี่คือเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งปืนใหญ่โพมิเทียมมันก็คือปืนใหญ่กระสุนไฟนั่นเอง แต่ยิงไปยิงมาจู่ๆปืนใหญ่ก็ยิงไม่ออก แถมอากาศรอบๆสมรภูมิก็เริ่มหนาวขึ้น ต้นไม้ที่ถูกทำลายก็งอกกลับมาอย่างรวดเร็ว หัวหน้ากราเวียสบอกที่นี่มีเอลด้าที่ใช้พลังจิตได้ก่อนจะสั่งให้ Salamander Space Marine หยุดใช้ปืนใหญ่และเปลี่ยนไปใช้ปืน bolter ฝั่งเอลฟ์เกษตรก็เปิดตัวเอลฟ์ขี่ Carnodon ออกมา Carnodon เป็นสัตว์ขี่ของเอลฟ์เกษตร Simulator Exodite ที่มีหน้าตาเหมือนสิงโตครับ สัตว์ชนิดนี้ปกติตัวจะสูงกว่าแอสตาติสนิดหน่อย แต่ไอ้ Carnodon ทีมที่ออกมาเนี่ยแม่งตัวเท่า Dreadnought เลยครับ ฝั่ง Salamander ก็เรียก Dreadnought ออกมาสู้ แต่ Dreadnought ของ Salamander ก็ถูกเอลด้าขี่ Carnodon จัดการอย่างง่ายดายลมหนาวจากพลังจิตของเอลด้าก็ทวีความรุนแรงขึ้นจนเกิดเป็นพายุหิมะโหมกระหน่ำลูกทีมของหัวหน้าเฮคาทันก็ตายห่านไปทีละคนทีละคน Carnodon ตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากพายุหิมะจะกัดหัวหน้าเฮคาทันแต่หัวหน้าเฮคาทันก็ใช้มือทั้งสองข้างจับปากของมันแล้วง้างแบบคิงคองฉีกปากไดโนเสาร์แต่หัวหน้าเฮคาทันแม่งสู้แรงของ Carnodon ไม่ไหวครับถูกมันสะบัดออกแต่ยังไม่ทันได้เริ่มตั้งท่าต่อสู้กันต่อ จู่ๆพื้นที่ตรงกลางระหว่างหัวหน้าเฮคาทันกับ Carnodon ก็เกิดระเบิดขึ้น Primarch Vulkan แม่งกระโดดลงมาจากเครื่องบินครับและเขาก็สั่งให้หัวหน้าเฮคาทันกับลูกทีมถอยเข้าไปในที่ปลอดภัย Primarch Vulkan เหวี่ยงค้อนจนป่าทั้งหมดถูกทำลายเผยให้เห็นเอลขี่ Carnodon ที่ซ่อนตัวอยู่ Primarch Vulkan ชี้ค้อนไปที่เอลตัวนั้นก่อนจะพูดว่าฉันคือนัก war ไร้พ่ายสายตอก Primarch Vulkan แห่ง Salamander Space Marine Legion ไอสิงโตตัวนี้สลาเมนเดอร์กาคอแดงบ้านฉันยังขายากกว่าเด้อจ้ะ Primarch Vulkan พุ่งเข้าไปแล้วใช้มือทั้งสองข้างง้างปากของ Carnodon แบบเดียวกันกับหัวหน้าเฮคาทันก่อนจะเหวี่ยงมันชนกับต้นไม้จนร่างเละในทันทีเมื่อพวก Aeldar เห็นถึงความร้ายกาจของ Primarch Vulkan มันก็เรียกกำลังเสริมแต่ไม่ทันแล้วครับเมื่อ Space Marine ในชุดเกราะ Terminator เจ็ดตนได้ปรากฏตัวออกมา Salamander Space Marine Terminator พวกนี้คือหน่วยที่เรียกว่า Pride Guard ครับซึ่ง Pride Guard ก็คือกองกำลังองครักษ์ส่วนตัวของ Primarch Vulkan นั่นแหละครับและในที่สุด Salamander Space Marine Legion นำโดย Primarch Vulkan ก็ขับไล่พวกเอลฟ์เกษตรออกจากพื้นที่ได้สำเร็จแต่มันไม่ได้หนีออกจากดาวไปนะครับมันแค่ล่าถอยไปจากสมรภูมินี้เฉยๆพลบค่ำแห่งบาบาลัสร่วมกับช่องคนดีคือคนรักแมวและในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องสั้น Primarch Vulkan ตอนที่สาม สาม Primarch ปะทะเอลฟ์เกษตร Simulator ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัดก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลยมีทั้งหน้าร้านที่โคราชเดี๋ยวจะซื้อออนไลน์ผ่าน Shopee ก็ได้ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อนซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไปซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับสามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลยหรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลองท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับและถ้าอยากฟังภาษา Nocturne แบบเต็มๆโคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย ภารกิจทวงคืนดาวอาณานิคมมนุษย์ที่ต้องปะทะกับเอลฟ์เกษตร Simulator Exodite รอบนี้เป็นดาวอาณานิคมมนุษย์ที่ชื่อว่าอีฟเซนครับแถมไม่ได้มาแค่ Salamander Legion เดียว Iron Hands Space Marine Legion นำโดย Primarch Ferrus Manus ก็มา Death Guard Space Marine Legion นำโดย Primarch Mortarion ก็มาด้วยแต่ลงคนละพื้นที่หลังจากเหตุการณ์สงบลงหัวหน้านูมิออนก็เตือน Primarch Vulkan ว่า Father กูได้ยินข่าวลือไม่ดีมาชาวบ้านเขาลือกันให้แซดว่า Primarch Ferrus Manus แม่งโหดพอๆกันกับ Primarch Angron แห่ง World Eater เลยนะ Father เราร่วมงานกับเขาจะไม่มีปัญหาเหรอแต่ Primarch Vulkan ก็ตอบมันไม่จริง my son เขาไม่ได้บ้าเลือดแบบนั้นเขาเป็นเพื่อนที่ดีของพวกเราพี่ชายของฉันเป็นคนขยันและทำตามสิ่งที่พ่อของฉันสั่งเท่านั้นก็เลยทำให้บางครั้งเขาอาจจะดูโหดไปบ้างแต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆทั้งคู่ก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังออกมาจากป่าหัวหน้านูมิออนก็ชักปืนออกมาเตรียมพร้อมรับมือก่อนจะตะโกนเฮ้ยมึงใครวะออกมาเลยกูไม่ยิงแสดงตัวออกมากูไม่ยิงแน่นอนแต่มือแม่งเอาปืน bolter ขึ้นลำเล็งเข้าไปในป่าจน Primarch Vulkan ต้องเตือนว่าใจเย็นไอ้นายซึ่งไอ้ที่ขยับอยู่ในป่าคือชาวบ้านมนุษย์ดาวอีฟเซนครับชาวบ้านมนุษย์ในดาวดวงนี้อารยธรรมย้อนกลับไปเป็นชนเผ่าคล้ายๆกับดาวเฟนลิสนั่นแหละครับโชคดีที่ชาวบ้านพวกนี้ยังคงใช้ภาษาพูดคล้ายกับภาษากลางของจักรวรรดิมนุษย์อยู่พวกชาวบ้านวิ่งเข้ามาล้อม Primarch Vulkan กับหัวหน้านูมิออนเพราะคิดว่าสองคนนี้เป็นพวกเดียวกันกับเอลฟ์เกษตร Exodite ที่มารุกราน Primarch Vulkan ตอนนี้สวมหมวกเกราะอยู่นะครับพอเห็นชาวบ้านกลัวเขาก็เลยถอดหมวกและส่งยิ้มให้ชาวบ้านไปหนึ่งทีแต่สภาพแบบ Primarch Vulkan ใครเห็นก็คิดว่าเป็นปีศาจอยู่แล้วครับมิหนำซ้ำชาวบ้านพวกนี้ก็มีตำนานปีศาจที่เล่าต่อๆกันมาแล้วลักษณะของปีศาจที่ว่าแม่งก็เหมือนกับ Vulkan เป๊ะๆชาวบ้านที่เห็นถึงกับอุทานไอ้ดำนี่แม่งเป็นผีชัดๆ Primarch Vulkan ก็สวนที่ Nocturne ไม่มีผีแต่ในขณะที่ผู้ใหญ่กำลังกลัวกันก็มีเด็กคนหนึ่งเดินออกมาแล้วถาม Vulkan ว่ายุงที่ Nocturne บินหรือเดินใช่แล้วครับภารกิจนี้เป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่ผมเคยเล่าเมื่อนานมาแล้ว หลังจากผูกมิตรกับชนพื้นเมืองเรียบร้อย Primarch Vulkan ก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากคนในหมู่บ้านว่าพวกเอลฟ์เกษตรแม่งเข้ามาและกดขี่ชาวบ้านดาวดวงนี้มาหลายร้อยปีแล้วต่อมา Primarch Ferrus Manus ก็โทรหา Primarch Vulkan เรียกให้ไปหาที่ทวีปทะเลทรายซึ่งในภารกิจทวงคืนดาวอิฟเซนสาม Primarch นี่ลงกันคนละทวีปนะครับ Primarch Vulkan ลงทวีปป่า Primarch Ferrus Manus ลงทวีปทะเลทรายส่วน Primarch Mortarion ลงทวีปน้ำแข็งซึ่งจุดนัดพบเป็นป้อมปราการแห่งหนึ่งที่สร้างโดย Primarch Ferrus Manus นั่นเองครับณทวีปทะเลทรายเมื่อทั้งคู่พบกัน Primarch Ferrus Manus ก็ชี้แผนที่ก่อนจะบอก Primarch Vulkan ว่าพวก Eldar ดึงพลังจิตมาจากสองสถานที่ไม่รู้ว่าเป็นตรงไหนแต่เขาได้เบาะแสจากเครื่องตรวจสัญญาณและพบว่าสัญญาณที่ตรวจจับได้มันอยู่ไม่ไกลจากป้อมปราการแห่งนี้แต่ในขณะที่สอง Primarch กำลังคุยกันจู่ๆก็มีคนเปิดประตูเข้ามาและพูดว่ามึงจะพูดซ้ำไปซ้ำมาอะไรกันนักหนาวะไอ้แขนกลคนตอกดาบกูรู้ว่ากูต้องทำอะไรพูดเหี้ยอะไรนักหนา พอสอง Primarch หันไปตามเสียงก็พบว่าไอ้คนที่เปิดประตูเข้ามาคือ Primarch Mortarion แห่ง Death Guard Space Marine Legion ครับ Primarch Mortarion บอกกูถามมึงจริงๆเถอะมึงเรียกกูมาที่นี่เพื่อภารกิจที่ทวีปน้ำแข็งกูก็ยังทำไม่เสร็จ Primarch Vulkan ก็บอกดาวดวงนี้มันมีแร่อันมีค่ามากมายที่ทำประโยชน์ให้กับกองทัพได้ถ้าเราสามารถทวงคืนดาวดวงนี้ได้แบบไม่ให้พื้นที่ใต้ดินเสียหายเราก็จะไม่เสียแร่ไปอย่างเปล่าประโยชน์ Primarch Ferrus Manus ก็พูดเสริมและกูก็รู้ว่าเราควรจะต้องทำยังไงเพราะงั้นมึงเลยต้องทำตามที่กูสั่งยังไงล่ะ Primarch Mortarion ก็สวนโอ้ยไอสัตว์เรื่องแค่นี้มึงจำเป็นต้อง act ขนาดนี้ไหมแถม Vulkan คนเดียวก็ทำภารกิจของมันจนเสร็จก่อนใครพวกเรื่องแค่นี้มึงทำคนเดียวไม่ได้เหรอวะกากชิบหาย Primarch Ferrus Manus ก็เถียงที่กูเรียกมึงมาที่นี่เพราะกูรู้สไตล์มึง Mortarion ไอสัตว์ไปทำสงครามที่ดาวดวงไหนดาวดวงนั้นแม่งเละตุ้มเป๊ะทุกทีไม่ใช่ระเบิดไวรัส bomb สักวันคือมันจะตายให้ได้เลยใช่ไหมเพราะงี้แหละท่านพ่อถึงให้มึงไปทำที่ทวีปน้ำแข็งที่ผลกระทบแม่งส่งต่อระบบนิเวศน้อยที่สุดมนุษย์ดาวดวงอื่นแม่งไม่ได้ทนควันพิษเก่งเหมือนคนบ้านมึงนะไอ้เหี้ย Mortarion ก็เถียงก็มึงช้าไงเฟอร์รัสแค่เปลี่ยนให้ดาวเป็นทะเลทรายทั้งหมดก็จบแล้วแต่เฟอร์รัสก็สวนทะเลทรายพ่อมึงแบบนั้นชาวบ้านก็ตายห่านกันหมดสิวะมึงไม่รู้เลยว่าแอสตาติสแม่งไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามจอมทำลายล้างนอกจากทำสงครามทวงคืนดาวอาณานิคมเราต้องช่วยเหลือผู้คนโคตรพ่อมึงสอนให้ทำดาวที่อุดมสมบูรณ์กลายเป็นก้อนหินโง่ๆจนมนุษย์บนดาวดวงนั้นตายห่านทั้งหมดหรือไงแต่ Mortarion ก็เถียงก็กูจะทวงคืนดาวอาณานิคมแบบนี้แล้วมึงจะทำไมกูก็ Primarch เหมือนกันเป็นผู้บัญชาการเหมือนกันกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูสิวะสักฝุ่นไหมไอ้ยอดชายเย็ดแม่ Primarch Vulkan ก็บอกใจเย็นเฟอร์รัสกับ Mortarion ก็หันมาดึงหน้ามอง Vulkan พร้อมกัน Primarch Vulkan แม่งถึงกับหน้าเหวอเลยครับแต่ก็บอกสองคนไปว่า Mortarion พี่เฟอร์รัสเขาพูดถูกแล้วเรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่มาทำให้มันกลายเป็นขี้เถ้าฉันขอเถอะส่วนพี่เฟอร์รัสเชื่อใจพวกเราเถอะเราสองคนทำภารกิจได้อยู่แล้วและพอสถานการณ์สงบลงสาม Primarch ก็เริ่มแลกเปลี่ยนข่าวสารกัน Primarch Vulkan เล่าว่าที่ทวีปป่าตัวเองและพวกได้เผชิญหน้ากับเอลฟ์เกษตรที่มีจำนวนไม่มากซึ่งกลยุทธ์ที่พวกมันใช้คือการซุ่มโจมตีและใช้สัตว์ขี่ในการต่อสู้แถมยังมีพวกใช้พลังจิตแอบแฝงอยู่ในนั้นด้วยและ Primarch Vulkan ได้สังหารพวกมันไปได้ส่วนหนึ่งแต่ยังไม่หมดเพราะพวกที่เหลือมันหนีรอดไปได้ด้านเฟอร์รัส Primarch Ferrus Manus เล่าว่าที่ทวีปทะเลทรายเขาและพรรคพวกได้ต่อสู้กับเอลฟ์ที่ขี่สัตว์เหมือนกันส่วน Primarch Mortarion ก็ยืนยันเหมือนกันว่าศัตรูที่ทวีปน้ำแข็งก็เป็นเอลฟ์ที่ใช้สัตว์ขี่ Primarch Vulkan บอกเสริมว่าที่ทวีปป่าเขาไปเจอกับชุมชนมนุษย์ซึ่งในชุมชนนั้นมีประชากรประมาณ หนึ่งพัน คนพวกนี้ไม่ใช่นักรบหรือนักสู้ที่มีร่างกายแข็งแรงเป็นแค่ชาวบ้านเก็บเห็ดหาของป่าธรรมดาซึ่งพวกเอลฟ์เกษตรแม่งก็เข้ามาจับชาวบ้านพวกนี้ไปใช้งานเป็นทาสในไร่ฝ้ายไร่ข้าวโพดของพวกมันอย่างทารุณและแล้วข้อมูลพิกัดของแหล่งกบดานใหญ่ของเอลฟ์เกษตรก็มาถึงหน่วยสอดแนมของ Iron Hands Space Marine Legion ได้ให้ข้อมูลว่าแหล่งกบดานใหญ่ของพวกมันมีอยู่สองที่ที่แรกคือทวีปป่าและสองทวีปน้ำแข็งซึ่งแผนของ Primarch Ferrus Manus ก็คือให้ Primarch Vulkan กลับทวีปป่าและ Primarch Mortarion กลับทวีปน้ำแข็งส่วนเขาจะแบ่งสมาชิก Iron Hands ออกเป็นสองส่วนออกไปช่วยทั้งสองที่ Primarch Vulkan นั่งเครื่องบินเล็กมาจนถึงทวีปป่าก่อนจะกระโดดลงไปใจกลางที่กบดานของพวกเอลฟ์เกษตรและในที่สุดฐานทัพของเอลฟ์แห่งนี้ก็ถูกทำลายแต่พวกเอลฟ์เกษตรของทวีปป่ายังไม่หมดนะครับคือฐานทัพมันมีหลายที่และแต่ละที่ก็มีมนุษย์ถูกจับเป็นทาสถูกคุมขังอยู่ซึ่งเป้าหมายของ Primarch Vulkan นอกจากทำลายฐานทัพของพวกเอลด้าแล้วเขายังต้องปลดปล่อยชาวบ้านพวกนี้ออกมาให้ได้ครับ Primarch Vulkan ฝากหัวหน้า Numeon ให้ดูแลทาสมนุษย์ที่ถูกปลดปล่อยรวมถึงคอยสั่งการทหารแทนตัวเองก่อนจะมุ่งหน้าไปหา Primarch Ferrus Manus ซึ่งตอนนี้อยู่ในทวีปป่าเหมือนกัน Primarch Vulkan ถาม Ferrus ว่าฝั่ง Mortarion เป็นยังไงบ้าง Ferrus Manus ก็ตอบไอ้หน้ากากกันแก๊สมันจัดการพวกเอลด้าพร้อมกับทำลายแหล่งพลังเวทของพวกมันไปแล้วเรียบร้อยแต่กูไม่ค่อยไว้ใจแม่งเลยแม่งบอกจัดการเองจัดการได้แต่ไม่รู้แม่งจะเล่นระเบิดไวรัสบอมอีกหรือเปล่าเมื่อพูดจบ Primarch Ferrus Manus ก็ขอตัว Primarch Vulkan ก็ออกไปคุยสารทุกข์สุขดิบกับชาวบ้านแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเอลด้าทั้งดาวแม่งมารวมตัวกันที่ทวีปป่าเพื่อจัดการ Primarch Ferrus Manus กับ Primarch Vulkan Primarch Ferrus Manus หยิบค้อน Foxbreaker ออกมาส่วน Primarch Vulkan ก็วิ่งไปช่วยชาวบ้านอพยพออกจากเขตต่อสู้ Primarch Ferrus Manus บอกปกป้องชาวบ้านเอลเฮียพวกนี้จะได้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของพวกเราสถานการณ์ในตอนนี้เอลเกษตรจำนวนมากเข้าตีโอบและล้อมสอง Primarch เอาไว้ได้เรียบร้อย Primarch Vulkan สบตากับ Primarch Ferrus Manus ทั้งสองคนพยักหน้าให้กันก่อนที่ทั้งคู่จะวิ่งไปคนละทางทะลุวงล้อมของพวกเอลออกไปและในที่สุด Primarch Vulkan ก็ออกมานอกพื้นที่ฐานทัพสำเร็จและที่นี่ Primarch Vulkan จะสามารถอาละวาดได้เต็มที่แบบไม่ต้องห่วงว่าชาวบ้านจะโดนลูกหลง Primarch Vulkan ทุบค้อนลงพื้นเพื่อออก skill จนเกิดแผ่นดินไหวเอลด้าที่ทั้งขี่สัตว์ทั้งวิ่งตามมาก็พากันล้มทั้งยืน Primarch Vulkan ไล่ต่อยพวกเอลที่เสียหลักส่วนทางฝั่งของ Primarch Ferrus Manus ที่วิ่งออกไปอีกทางก็ได้เข้าปะทะกับเอลขี่ Carnodon แบบเป็นฝูง Primarch Vulkan หลังจากสังหารเอลด้าที่ฝั่งตัวเองจนหมดเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังจิตที่แข็งแกร่งและวิ่งตามไปแต่วิ่งออกมาได้แค่แป๊บเดียวเขาก็โดนม่านพลังจิตของเอลด้าที่ยังไม่เห็นตัวขังเอาไว้มันปล่อยไฟเข้ามาในม่านเพื่อเผาเขาทั้งเป็นแต่ Primarch Vulkan แม่งไม่เป็นอะไรเลยครับ Primarch Vulkan ทุบม่านพลังจิตจนแตกก่อนจะกระชากตัว psyker เอลด้าที่ซ่อนตัวอยู่ออกมาจัดการภาพตัดมาที่ Primarch Ferrus Manus เขาสังหารเอลขี่ Carnodon จนหมดและพวกเอลด้าก็ส่งสัตว์บินได้ออกมาอันนี้เป็นสัตว์บินได้ธรรมดาไซส์ปกตินะครับซึ่งเป้าหมายของสัตว์บินได้ก็คือชาวบ้านที่หลบภัยอยู่ในฐาน Primarch Ferrus Manus ก็สั่ง Space Marine ที่อยู่ในฐานระดมยิงป้องกันและเอลด้าก็เปิดตัวสัตว์บินขนาดใหญ่ออกมาซึ่งที่หลังของสัตว์บินตัวนี้ก็มีเอลด้าหญิงตัวหนึ่งยืนอยู่ครับตัวนี้นี่แหละครับเอลด้าตัวหัวหน้า Primarch Vulkan วิ่งไปสมทบกับ Primarch Ferrus Manus ก็จะแงนหน้ามองสัตว์บินตัวใหญ่ที่มีหัวหน้าเอลด้าขี่อยู่แล้วบอกว่าแน่จริงก็เข้ามาเลยเด้อจ้ะ พูดยังไม่ทันขาดคำสัตว์บินยักษ์มันก็สะบัดหางใส่สอง Primarch จนทั้งคู่กระเด็นไอสัตว์ยักษ์บินตาม Primarch Ferrus Manus และพยายามจะเอากรงเล็บตัดคอของเขาแต่ Ferrus ก็เอี้ยวตัวหลบและยกแขนเหล็กขึ้นมากัน Primarch Vulkan ตะโกนบอกระวังมันฟันคอแกขาดเด้อพี่ชาย Ferrus ก็ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่ามึงห่วงตัวเองเถอะไอ้ดำกรงเล็บปัญญาอ่อนของมันทำอะไรในร่างกายแมนๆของกูไม่ได้หรอก Primarch Ferrus Manus ลูบผมทรง skinhead ของตัวเองก่อนจะพุ่งเข้าไปเอาค้อนฟาดขาของสัตว์บินยักษ์จนมันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดส่วน Primarch Vulkan ก็กระโดดเข้าไปแล้วฉีกเนื้อของมันออกมาด้วยมือเปล่าสัตว์ยักษ์พยายามจะบินหนีแต่ Vulkan ก็เกาะตัวของมันไว้แล้วพูดว่าแกจะไปไหนไอสัตว์ยักษ์พา Vulkan ที่เกาะอยู่บินขึ้นบนฟ้าบินสูงจนทะลุเมฆ Primarch Vulkan ไต่ตัวของมันจนไปถึงผู้ขี่เอลด้าหญิงที่ขี่สัตว์ก็ชักคทาออกมาแล้วปล่อยพลังสายฟ้าใส่แต่ Primarch Vulkan ที่โดนสายฟ้าแบบจางๆแม่งไม่เป็นอะไรเลยครับและเมื่อถูกประชิดตัวเอลด้าหญิงก็ชักดาบออกมา Vulkan ก็ชักค้อนพร้อมกับพูดว่าถ้าแกยอมแพ้ตอนนี้ฉันจะฆ่าแกแบบรวดเร็วไม่ให้ทรมานแต่เอลด้าหญิงไม่ฟังครับแม่งวิ่งเข้ามาโจมตีแบบ combo ก่อนจะเปิด ulti ด้วยท่าปล่อยแสงแล้ว warp เข้ามาประชิดตัวหมายจะแทงเข้าหน้าอกของ Primarch Vulkan แต่ Primarch Vulkan ก็บีบคอของเอลด้าหญิงไว้ได้ Vulkan บอกเอลด้าหญิงว่าดาวดวงนี้เป็นของจักรวรรดิมนุษย์แห่งมวลมนุษยชาติเอลด้าหญิงก็สวนโง่โง่ชิบหาย มังกี้ยังไงก็มังกี้อย่างนั้นตั้งแต่ยุคหินยันยุคอวกาศแม่งก็ยังควายเหมือนเดิมไอ้พวกมนุษย์กูจะบอกมึงให้เอาบุญนะไอ้กากเดนนรกไอ้พวกคนเถื่อนถ้าพวกมึงทำลายแหล่งพลังจิตของพวกกูทิ้งดาวดวงนี้ชิบหายแน่นอนทันทีที่พูดจบเอลด้าหญิงก็ได้ระเบิดพลังจิตออกมาจน Primarch Vulkan เผลอปล่อยมือเอลด้าหญิงกระโดดขึ้นไปบังคับสัตว์ให้มันบินสูงขึ้นก่อนจะสั่งให้มันดิ่งลงพื้นแบบเก้าสิบองศากะพลีชีพทั้งตัวเองและสัตว์ขี่รวมถึง Primarch Vulkan ให้ตายตกตามกันเมื่อทั้งหมดตกสู่พื้นสัตว์บินตายครับแต่ Primarch Vulkan แม่งไม่เป็นอะไรส่วนเอลด้าหญิงก็ไม่ตายเหมือนกันแต่บาดเจ็บสาหัสเอลด้าหญิงยืนขึ้นพร้อมกับถือไม้กระทาตั้งท่าจะใช้พลังจิตแต่ Primarch Vulkan ก็หวดค้อนสวนจนเอลด้าหญิงตายห่าน หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง Primarch Vulkan ถาม Primarch Ferrus Manus ว่าพวกมันปกป้องแหล่งพลังจิตแบบสู่ตายฉันไม่เข้าใจทำไมมันถึงทำอย่างนั้น Primarch Ferrus Manus ก็ตอบซีนอส Vulkan พวกแม่งเป็นซีนอสไม่ว่าแม่งจะมีแผนอะไรสุดท้ายก็ต้องเป็นเรื่องเหี้ยๆเท่านั้นและแหล่งพลังจิตของพวกแม่งจะต้องถูกเราทำลายเพื่อทวงคืนดาวอิฟเซนให้กลับมาอยู่ภายใต้จักรวรรดิจบภารกิจแบบชายชาตรีกูเชื่อว่าท่านพ่อต้องดีใจที่เห็นความแมนของพวกเราแต่หลังจากทำลายแหล่งพลังจิตของเอลด้าสองแห่งบนดาวอิฟเซนไปแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้วครับเมื่อหัวหน้านูมิออนโทรหา Primarch Vulkan แล้วบอกว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มกินอาณาเขตกว้างมากซึ่งมันจะทำให้ดาวดวงนี้ล่มสลายในอีกไม่กี่วันและสาเหตุก็คือแหล่งพลังจิตของพวกเอลด้ามันเชื่อมต่อกับพลังงานของดาวดวงนี้โดยตรงและผลจากการที่แหล่งพลังจิตถูกทำลายมันก็ได้ทำให้ดาวดวงนี้เข้าสู่กระบวนการล่มสลาย แน่นอนครับด้วยศักยภาพของ Salamander และ Iron Hand Space Marine Legion การอพยพคนทั้งดาวขึ้นยานภายในหนึ่งวันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังมองดูดาวบ้านเกิดของตัวเองกำลังล่มสลายอยู่บนยานข่าวดีจากทวีปน้ำแข็งก็ได้ถูกส่งมาสถานการณ์ตอนนี้คือแผ่นดินทั่วทั้งดาวจมลงสู่ลาวายกเว้นที่เดียวคือทวีปน้ำแข็งคือก่อนหน้านี้ Primarch Mortarion แม่งใช้ระเบิด virus bomb สู้กับ Eldar จริงๆครับแต่ก่อนจะใช้เขาได้กางสนามพลังป้องกันชาวบ้านจากระเบิดของตัวเองเอาไว้แต่นอกจากจะป้องกันระเบิดสนามพลังของ Mortarion แม่งป้องกันแผ่นดินถล่มได้ด้วยครับทำให้ดาวดวงนี้ยังมีพื้นที่ที่พอจะยังฟื้นฟูได้และเมื่อ Primarch Mortarion ขึ้นมาบนยาน Primarch Ferrus Manus ถึงกับยืนขึ้นและเอ่ยปากชมไอ้หน้ากากกันแก๊สมึงก็แมนเหมือนกันนี่หว่านี่มันวิธีการของชายแท้ชัดๆ Primarch Vulkan ก็ยิ้มออกมาก่อนจะบอกว่าฉันจะดูแลดาวดวงนี้เองและฉันจะตั้งชื่อใหม่ให้มันว่าคันเดล่าและแล้วภารกิจทวงคืนดาวอิฟเซนที่ตอนนี้ถูกตั้งชื่อใหม่ว่าคันเดล่าก็จบลง